แท้แดนวันนี้เราจะมาเปิดกล้องเจ้า Tortoise นะครับ เป็นเจ้าเต่ายักษ์เต่าทะเลนะครับ เต่ามีแสง มีเสียง มีสี มีไฟ มาเลยครับ มาเลย Tortoise แทนแทนแทนมาแววโอ้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ดูสิครับ มันหมุนติ้ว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 เลย โอ้โห อย่างเฟี้ยวนะต่อไปแล้วก็จะเอานี่ อันนี้ก็คือคราวนะครับนี่อันนี้เจ้าเต่า มันก็จะเดินช้าๆ เอ้ยโยกหัวด้วย โยกหัว โยกหัว โอ้โห อย่างเฟี้ยว มีไฟนะครับ อืม ไปไปอยู่กับที่ ดูเจ้าคราวต่อ นี่ก็คือเจ้าไดโนเสาร์ อันนี้น่าจะกินพืช นี่ก็กินพืชเหมือนกันไดโนเสาร์ เอาไม่ผ่านนะ นี่ แบคคิโอซอรัส นี่ก็ zebra ม้าลาย วิ่งเร็วมากเลยเจ้า zebra เนี่ย ส่วนเจ้านี่ก็ elephant elephant โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย